ในโลกของเครื่องบินรบยุคใหม่ไม่มีเครื่องบินลำไหนที่โดดเด่นและน่าทึ่งได้เท่ากับ F ยี่สิบสอง Raptor ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาอีกแล้ว F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคือสุดยอดแห่งเทคโนโลยีการบิน เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนเรชันที่ ห้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในอากาศเป็นหลัก โดยมีความสามารถที่หลากหลายทั้งการโจมตีระยะไกลการรบแบบ dogfight และการลอบเร้นที่แทบจะตรวจจับไม่ได้ F ยี่สิบสอง Raptor ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin โดยร่วมมือกับ Boeing และ General Dynamics โดยมีเป้าหมายเพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ในภารกิจควบคุมอากาศและป้องกันน่านฟ้า ด้วยงบประมาณการพัฒนาและการผลิตที่สูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ F ยี่สิบสอง เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในโลก แต่ก็แลกมากับความสามารถที่เหนือกว่าเครื่องบินรบรุ่นอื่น ๆ อย่างชัดเจน หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F ยี่สิบสอง คือเทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth technology เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบให้มีพื้นผิวที่สามารถดูดกลืนหรือสะท้อนคลื่นเรดาร์ในลักษณะที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมาก นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการปล่อยความร้อนจากเครื่องยนต์ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากระบบอินฟราเรดของข้าศึกทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขุมพลังของ F ยี่สิบสอง มาจากเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ จำนวน สอง เครื่องซึ่งสามารถให้แรงขับสูงสุดถึง สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์รวมกันเป็น เจ็ดหมื่น ปอนด์ทำให้ F ยี่สิบสอง มีความเร็วสูงสุดกว่า สองจุดสองห้า มัคหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เพิ่ม Super Cruise ซึ่งเป็นความสามารถที่หาได้ยากในเครื่องบินรบทั่วไป F ยี่สิบสอง ยังมีระบบอาวุธที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ็ม เก้า Sidewinder หรือระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ สอง วูลกันที่สามารถยิงได้ถึง หกพัน นัดต่อนาทีการซ่อนอาวุธไว้ภายในตัวเครื่องช่วยลดการสะท้อนของเรดาร์และเพิ่มความสามารถในการล่องหนได้อีกระดับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ F ยี่สิบสอง ก็ล้ำสมัยไม่แพ้กันเครื่องบินลำนี้ติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้า อีกทั้งยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณศัตรู และระบบ Data Link ที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินหรือหน่วยรบอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์ นักบินของ F ยี่สิบสอง ยังได้รับการสนับสนุนจากระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้ง่าย และมีเสถียรภาพในทุกระดับความเร็ว แม้จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนแต่การออกแบบของ F ยี่สิบสอง ก็ทำให้มันสามารถทำการรบแบบ dogfight ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวมากกว่าที่เครื่องบินขับไล่อื่น ๆ เคยทำได้ F ยี่สิบสอง Raptor เริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา อย่างเป็นทางการในปี สองพันห้า และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีเครื่องบินรบลำใดในโลกที่สามารถทัดเทียมในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการล่องหน แม้เครื่องบินรบจากรัสเซียอย่าง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด หรือจากจีนอย่าง เจ ยี่สิบ จะพยายามไล่ตามเทคโนโลยีของ F ยี่สิบสอง แต่ก็ยังคงตามไม่ทันในหลายๆ ด้าน ถึงแม้ว่า F ยี่สิบสอง จะมีสมรรถนะที่น่าทึ่งแต่กระบวนการผลิตก็ได้หยุดลงในปี สองพันสิบสอง หลังจากผลิตได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการผลิตและบำรุงรักษาที่สูงเกินไปทำให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาหันไปพัฒนา F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่าและสามารถใช้งานร่วมกันได้หลายเหล่าทัพแทน แต่ F ยี่สิบสอง ก็ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในภารกิจจริง F ยี่สิบสอง ได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการบินลาดตระเวนในพื้นที่ความขัดแย้ง การแสดงแสนยานุภาพในภูมิภาคต่างๆ หรือแม้แต่การเข้าโจมตีเป้าหมายกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง แม้จะไม่ถูกใช้งานในการรบแบบเผชิญหน้าบ่อยครั้ง แต่ F ยี่สิบสอง ก็เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลัง และเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคสมรรถนะที่เกินขีดจำกัดและเทคโนโลยีล้ำสมัย F ยี่สิบสอง Raptor ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งในโลกของเครื่องบินรบ และยังเป็นเครื่องบินในฝันของนักบินทั่วโลก สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินและการทหาร เครื่องบินลำนี้คือผลงานระดับ masterpiece อย่างแท้จริง F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ได้เป็นแค่เพียงเครื่องบินแต่มันคือยุทธศาสตร์ มันคือพลังมันคืออนาคตขององค์การครองอากาศ และยังคงเป็นต้นแบบของเครื่องบินขับไล่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง